บริษัท ฟู้ดโปรเจกต์ สยามจัดกิจกรรม Japanese Wagyu in Western Style วากิวญี่ปุ่นสัมผัสใหม่สไตล์ตะวันตก ณ ร้านกฤษดาสเต็กเฮาส์ถนนประชาอุทิศกรุงเทพ บริษัทฟู้ดโปรเจกต์สยามจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารคุณภาพพรีเมียมนานาชาติจัดกิจกรรม Japanese Wagyu in Western Style วากิวญี่ปุ่นสัมผัสใหม่สไตล์ตะวันตก ภายใต้โครงการสนับสนุนการใช้สินค้าอาหารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับผู้นำเข้าในประเทศไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Japan Premium Food สัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้โดยเจโทกรุงเทพ ภายในงานผู้เข้าร่วมได้สัมผัสประสบการณ์ชิมเนื้อวากิวเกรดพรีเมียม ทั้งเนื้อซากะกิวจากเมืองซากะ และ ฮาคาตะวากิวจากเมืองฟุกุโอกะที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นโดยผู้ประกอบการร้านอาหารชั้นนำที่เข้าร่วมงานได้พบปะพูดคุยกับเชฟกฤษดาทรสูงเนิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงอาหารตะวันตก และเป็นเจ้าของร้านกฤษดาสเต็กเฮาส์ร้านสเต็กชื่อดังระดับตำนานย่านประชาอุทิศกรุงเทพที่พร้อมสาธิตเมนูสุดหรูโดยใช้เนื้อวากิวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น คือเนื้อซากะกิวและเนื้อฮากาตะวากิว โดยทั้งสองเมนูได้สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก ในโอกาสนี้เชฟกฤษดาได้แชร์เทคนิคการประกอบอาหารจากเนื้อวากิว และความรู้ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเนื้อทั้งสองชนิดนี้ได้อย่างน่าสนใจค่ะ
ค่ะอ่าสวัสดีนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากบริษัท Food Project สยามจำกัดนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีความยินดีนะคะที่ได้อ่าร่วมโครงการดีๆกับทาง เจโท กรุงเทพนะคะ ซึ่งอ่าเป้าหมายหลักๆในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็คือว่าทาง Food Project สยามนะคะอ่าเรานำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารพรีเมียมจากนานาประเทศอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเป็นที่นิยมในประเทศไทยมาช้านาน รวมถึงในเรื่องของเทรนด์และแนวโน้มต่างๆเนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะคะ จึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทาง Food Project สยามเนี่ยมีลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะแล้วก็มีลูกค้าหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยคัดเลือกค่ะว่าจะนำวัตถุดิบอาหารอะไรที่จะนำมาสร้างสรรค์ในงานครั้งนี้นะคะ เราก็เลยเลือกเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตลาดในประเทศไทยเองนะคะ เนื้อวากิวหรือเนื้อพรีเมียมนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เนื้อพรีเมียมเนี่ยไม่ว่าจะ ยังไงก็ตามนะคะ ทั่วโลกจะให้การยอมรับกับเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นนะคะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้นะคะทีมงานของเราเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเนื้อวากิวญี่ปุ่นนอกจากที่เรา เห็นว่ามีเมนูต่างๆที่เกี่ยวกับชาบูสุกี้นะคะแล้วก็ปิ้งย่างเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างอื่นที่เราจะร่วมโปรโมทให้อีกไหมรวมถึงเป็นเมนูที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับร้านค้าอื่นๆด้วยนะคะเราก็เลยเลือกที่จะคิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าเกิดเราคิดเป็นสไตล์เอ่อ Japanese วากิว in Western Style นะคะก็คือเอาเนื้อวากิวเนี่ยไปทำเมนูของภาคตะวันตกบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็เลยเลือกเฟ้นหานะคะว่าสถานที่เอ่ยเชฟที่มีความชำนาญในด้านนี้เอ่ยนะคะ ก็เลยมาพบกับเชฟกฤษดานะคะที่กฤษดาสเต็กเฮาส์แห่งนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือว่าเชฟเองเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะรังสรรค์สุดยอดเมนูนะคะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ธุรกิจร้านอาหารด้วยนะคะ ว่าเนื้อวากิวเองเนี่ยถ้าเราดูจากต้นทุนแล้วเนี่ยนะคะ ถึงมันจะแพงแต่เราสามารถที่จะใช้ได้แบบเต็มที่เลยจริงๆนะคะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ รวมถึงทางลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาในงานครั้งนี้ค่ะ
ถ้านึกถึงเนื้อวากิวทำไมต้องนึกถึงฟู้ดโปรเจ็ค สยามครับผม
คืออย่างนี้ค่ะ เนื้อวากิวเนี่ยนะคะ มีเยอะมากที่นำเข้ามา หรือเนื้อวากิวที่ลูกค้าเนี่ยจะ concern ว่าเอ๊ะมันแท้หรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า แล้วราคามันสูง แต่ถ้าวางใจได้เลยค่ะว่าถ้าซื้อจากฟู้ดโปรเจกต์สยามเนี่ยมาจากแหล่งที่เราคัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะคะ จากญี่ปุ่นนะคะ พร้อม certificate ต่างๆนะคะ เรียกว่าคำนึงถึงในเรื่องของคุณภาพตั้งแต่ ต้นทางนะคะ มาจนถึง มือของผู้ประกอบการเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะ แหล่งที่เราเลี้ยงวัวต่างๆเนี่ยนะคะ จากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็เลือกแหล่งที่ เลี้ยงได้อย่างตรงตามที่เป็นสเปคที่มีมาช้านานนะคะ อย่างเช่น ทุ่งนะคะ บางบางที่เนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยเบียร์นะคะ เปิดเพลงให้ฟังด้วยเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไปเยี่ยมฟาร์มที่เขาเลี้ยงวัวเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงตอบคำถามว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อเนื้อวากิวญี่ปุ่นแท้ๆจากฟู้ดโปรเจกต์สยามค่ะ
คิดว่าแนวโน้มวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นเป็นยังไงครับ
โอ้อันนี้เนี่ยนะคะจะบอกได้เลยว่ามีแนวโน้มที่เติบโตนะคะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าวัตถุดิบอาหารพรีเมียมนะคะ พรีเมียมจากญี่ปุ่นเนี่ยที่ขายในราคาที่สูง แล้วก็คนที่อยากจะใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการรับประทานอาหารญี่ปุ่นที่มาจากญี่ปุ่นแท้เนี่ยนะคะ ยังไงก็ยังเติบโตได้อีกค่ะ
ฟู้ดโปรเจ็ค สยามให้บริการด้านใดบ้างครับ ธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจธุรกิจ food service
ค่ะ ด้วยรูปแบบธุรกิจของ Food Project สยามนะคะ เราเป็นผู้นำเข้า แล้วก็เป็นผู้จัดจำหน่ายด้วยนะคะ ดังนั้นบทบาทหนึ่งนะคะ เราก็เลยมีมีการไป คัดสรรนะคะวัตถุดิบ อาหารจากนานาชาติทั่วโลกเลยนะคะ แล้วเราก็ติดต่อเพื่อจะนำเข้ามานะคะ หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ซึ่งเรามีตัวเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกับแบรนด์ดังๆนะคะ ทั้งยุโรปนะคะ แล้วก็ทั้งเอเชียนะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เรานะคะ มีลูกค้าอยู่ในมือทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะ ธุรกิจที่เป็นภัตตาคารคาเฟ่นะคะ หรือแม้แต่ช่องทาง Modern Trade ก็ตามนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะสนับสนุนได้ทุกๆช่องทาง เพราะว่า Food Project สยามเนี่ยนะคะ เราเนี่ยให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังเป็นบริษัทที่มีสาขาเนี่ยนะคะ ทุกทุกมุมของประเทศไทยเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือเลยนะคะ ก็จะมีเชียงใหม่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็มีขอนแก่นนะคะ แล้วเราก็มีที่ภาคตะวันออกนะคะ เราก็มีส่วนของภาคใต้นะคะ ภาคใต้เนี่ยแบ่งออกมาเป็นสมุยนะคะ แล้วก็ภูเก็ตนะคะ ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่ว่าภูเก็ตเนี่ยการเติบโตทางธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็สูงนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมี hub ค่ะ hub ที่สามารถที่จะกระจายได้อีกนะคะ นอกจากสาขาแล้วนะคะ เราก็จะมี hub ที่นครสวรรค์นะคะ hub ที่ระยองนะคะ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมี hub ที่หัวหินด้วยนะคะ
ช่องทางการสั่งซื้อหรือจะ ผู้บริโภคต้องการจะซื้อเนี่ยมีไหมครับ
ถ้าธุรกิจร้านอาหารที่ต้องการจะซื้อเนี่ยนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่บริษัทนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ foodproject dot co dot th นะคะ หรือว่าทักมาที่ ไลน์ Official นะคะ ซึ่งเรามี ไลน์ Official คือ at foodproject สยามนะคะ ซึ่งเราจะมีทีมงานที่ตอบคำถามอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเราให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะ โทรเข้ามาที่บริษัทก็ได้ด้วยนะคะ ค่ะ
ท้ายสุดอยากให้ฝาก ถึงตัวเนื้อวากิวตัวนี้หน่อยครับ
คือถ้านึกถึงเนื้อวากิวที่มาจากญี่ปุ่นแท้นะคะ อยากให้นึกถึง Food Project สยามเป็นที่แรกๆเลยนะคะ เพราะว่าเราการันตีว่าเราเนี่ยนำเข้าเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นแท้นะคะ แล้วเราก็เก็บหรือว่าคงคุณภาพหรือแม้แต่ ความสดความสะอาดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไว้วางใจได้เลยค่ะ
ก็ ตอนแรกก็ขอขอบคุณฟู้ดโปรเจกต์นะครับที่ที่ให้เกียรติผม แต่จริงๆแล้ว เนื้อวากิวกับผมเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ผมเปิดร้านปีแรกๆแล้ว ตอนนั้น สิบสาม ปีที่แล้วก็เริ่มรู้จักเนื้อวากิวก็เพราะว่า ฟู้ดโปรเจกต์นี่แหละครับ นำฮากาตะวากิวมาให้ผม แล้วก็บอกว่า เชฟลองมาทำเป็นสเต็กดู ผมก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองดูแต่จริงๆแล้วอยากสร้าง มูลค่าของสเต็กหนึ่งจานเราอะเพราะว่าเราคิดว่าการการการค้าขาย เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าเราปลูกผักชีปลูกถั่วงอกเราได้กินทุกวันแต่มันได้น้อย เราเลยคิดว่าฮากาตะมันเป็นขนุน ถ้ามันออกมาเราจะขายได้เงินเยอะ ก็เหมือนกันครับเราผัดสปาเกตตี้สามจานสิบจานแต่ถ้าขายวากิวจานเดียวเราก็ไม่เหนื่อยก็เลยทำให้เรา นำวัตถุดิบตัวนี้มาใช้จากนั้นก็พัฒนาเรื่อยๆ ในสิ่งที่เราชอบแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัวตนเราเข้าไปใส่ก่อน เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีความแตกต่างจากร้านอื่น ครับ
อย่างนั้นเรามาไขเคล็ดลับ ของเชฟนิดนึงว่าเรามี เคล็ดลับอะไรไหมครับที่จะนำวัดเอ่อกลิ่นรสชาติของเนื้อเนี่ยออกมาได้ ดีที่สุด
อ๋อเคล็ดลับอันแรกเลยนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ไหมครับสำหรับเชฟทุกคน กินมันก่อนครับ กินเพื่อให้รู้รสชาติ ดมเพื่อให้ได้กลิ่น แล้วทดลองทั้งต้มปิ้งย่าง เพื่อเราจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วมาสร้างเป็นเมนูครับ อย่างย่างเรารู้ว่าไขมันวากิวเนี่ยมันหอมมาก เวลาย่างเนี่ยเราจะได้กลิ่นพิเศษ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราย่างไปให้ลูกค้า เราต้องเตรียมเวลาให้ดี เพราะว่าก่อนที่จะเสิร์ฟลูกค้าเราต้องแบบเอาใหม่ๆเลยนะไอ้ถึงหน้าเขา ให้เขาตัดคำแรกเข้าปากเนี่ย คุณลองคิดดูว่า กลิ่นของมันอะให้มันพุ่งเข้าจมูกก่อน แล้วเราถึงจะรู้ว่าโอ้มันอร่อยมันหอม เราค่อยว่ากันเรื่องเรื่องนุ่ม เพราะความนุ่มเนี่ย มันแน่อยู่แล้วครับสำหรับวากิวญี่ปุ่นครับ
อ่ะทำไมเชฟถึงเลือกใช้เนื้อของของ Food Project ทั้งทางที่ผมเชื่อว่ามันมีหลายเจ้าแหละ
ที่จริงมันมีหลายบริษัทมาเสนอ แต่สิ่งที่สำคัญน่ะ ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าแค่คนเดียวที่มาหาเรา ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่มีบ้านอยู่แถวนี้ทั้งนั้น ลูกค้าสำนักงานน่ะน้อยมาก เพราะฉะนั้นเขาจะมาหาเราบ่อย เราก็ต้องหาความที่เรียกว่ามาตรฐานที่แน่นอนที่สุด เพื่อเราจะไม่ต้องมาตอบว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะเชฟ วันนี้ไม่เหมือนเดิมนะ วันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยเลือก แต่พอเราเลือกเลือกเลือกเสร็จ บริษัทฟู้ดโปรเจกต์เสถียรที่สุดที่ฮากาตะ ผมไม่ชอบมัตสึทากะ ผมไม่ชอบยี่ห้ออื่นที่แพงๆ ผมไม่รู้ว่าเขาจะแพงในเวลานี้ถูกในเวลาไหน แต่ฮากาตะเนี่ย ผมรู้สึกว่าถึงเขาจะแพงในช่วงหนึ่งเราก็ยังพอซื้อได้ แล้วที่สำคัญร้านผมอะไม่มี service charge ไม่มี แวต เวลาลูกค้าทานเนี่ย ผมก็อยากให้เขาได้คุณภาพที่ดีที่สุด เหมาะสมกับราคาแล้วก็ปริมาณที่พอสมควร ไม่ใช่ว่าขายเอาสวยๆอย่างเดียวแล้วมันแพงเขาไม่อิ่ม เพราะเราอยากขายนานๆ อยากอยู่หลายๆปีเราต้องทั้งอิ่มทั้งคุ้มครับ
อ่ะงั้นพูดถึงเมนูที่เนื้อที่เราเอามาทำในวันนี้หน่อยคือตัวไหนของ Food Project บ้าง
ที่จริงมันมีสองตัวนะครับวันนี้ เนื้อเนื้อมันมีสองอย่าง วันนี้มีซากะ แล้วก็มีฮากาตะ ผมอยากจะถามคุณหน่อย ถ้าคุณไม่ใช่เชฟ คุณรู้ไหมว่าจานไหนคือซากะ และจานไหนคือฮากาตะ ในทั้งหมดสามจานที่ผมบอก ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วสองบริษัทนี้ สองเนื้อตัวนี้นะครับ คุณภาพแทบจะแยกกันไม่ออก ตัวแรกที่ผมเอามาทำสไลด์แล้วมาทำสลัดเนี้ยคือซากะนะครับ เพราะผมต้องใช้ความบางเขา แล้วอีกอย่างอยากให้เป็นจานแรกเพื่อว่ามันเป็นเนื้อตัวใหม่ อยากให้เขานำเสนอเนื้อเนื้อตัวที่แตกต่างไปก่อน แล้วเนื้อตัวที่ดีที่เราชอบเรามั่นใจเอาไว้ทีหลัง มันก็เลยแยกออกมาอย่างนั้น ส่วนตัวที่สองที่เป็นสเต็กอะมันก็คือฮากาตะ ส่วนตัวที่สามมันคือสองตัวรวมกัน มาเป็นตัวนั้น ตัวที่สี่คือเศษของเศษอีกแล้ว เอามา มันก็เลยได้ไขมันของเนื้อทั้งสองอย่างคุณยังแยกไม่ออก ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกัน ขอบคุณครับ
อ่ะช่วยฝากเลยครับสำหรับคนที่อยากมากินพอเมนูนี้ออกไปสู่สายตาคนอื่นเนี่ยที่นี่ตั้งที่ไหนอะไรยังไงเปิดวันไหนบ้าง
อ๋อ ร้านกฤษดาสเต็กเฮาส์นะครับ อยู่ที่ประชาอุทิศทุ่งคุ เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะครับ อยากให้ทุกท่านที่มาติดต่อธุรกิจ หรือมาเที่ยวบริเวณแถวนี้มาเยี่ยมญาติ ซึ่งสถานที่แถวนี้มันมันไม่ใช่ย่านที่ทุกคนพลุกพล่าน แต่ถ้าเกิดใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมนะครับ ร้านนี้เปิดรอรับคุณเสมอครับ ร้านเราปิดทุกวันจันทร์นะครับ